อ่าเรือรุ่นนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะผมบอกสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาเราจะขับเรือเนี่ยบางคนเกรงนะครับครั้งแรกที่ขับเรือเจ็ตสกีเนี่ยเกรงเนื่องจากเราไม่เคยขับมาก่อนนะครับมันก็จะเกรงๆหน่อยก็จะแบบเงื้อเงื้อง้างง้างอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะออกลูกอย่างเงี้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาตัวก็เอียงไปเอียงมาแล้วก็เกร็งเกร็งเกร็ง นะครับ ผมจะบอกว่าใครใครที่เป็นมือใหม่นะส่วนใหญ่มาก็จะเกร็งกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่เวลามาแล้วอย่าขับช้าเอองงเลย ทำให้มีอัตราเร่งหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยขับเร็วนิดนึงแล้วเรือก็จะเสถียรควบคุมง่ายนะครับเรือไม่มีเบรก เรือไม่มีเบรกเจ็ตสกีไม่มีเบรกนะครับเวลาเร่งเนี่ยปูด เนี่ยยกคันเร่งมันก็เบาแล้วนะครับเนี่ยยกคันเร่งมันก็เบาแล้ว อ่าหรือถ้า ฉุกเฉินจริงๆนะครับมีอะไรขวางอยู่ด้านหน้ามีสิ่งกีดขวางหรือมีอุบัติเหตุอยู่ด้านหน้าเราก็ เบาคันเร่งนะครับเบาคันเร่งแล้วก็ เบาคันเร่งแล้วก็เลี้ยวครับเลี้ยวด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็เร่ง มันก็จะหยุดเลยมันก็จะสะบัดเราหยุดเลยนะครับ